ทดสอบปั้มสามสูบนะคะ รูน้ำหกหุน ปั๊มของจอมพลังนะคะ มอเตอร์ vent นะคะ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม แอมป์ เจดูระยะพุ่งให้พี่หน่อย อ่า ชูขึ้นไปให้หน่อย
เปียกเลยนะจ๊ะ
ชูขึ้นไปอีก ให้สูงกว่าหลังคาไปเลย สูงกว่าไหม โอเค สูงกว่าเยอะด้วย อ่า นี่นะคะ
ไม่เปียก ไม่เปียก
ยังอยู่ในช่วงปลอดภัยอยู่นะคะ สีเขียว สี่สิบนะคะ
อยากรู้เจ๊
เจ็ดจุดสาม แอมป์นะคะ เครื่องนิ่งแล้วก็เงียบมากเลย การสั่นสะเทือนแทบไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะลอง จะลองปิดก๊อก ดูว่าน้ำมันไหลกลับ แอน ปิดเลย ใช่ไหม น้ำไหลกลับถังแล้วใช่ไหม โอเค
เป็นฟอง
ขึ้นเป็นฟองใช่ไหม
อือฮึ
อ่า โอเค น้ำไหลกลับถัง แอมก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม เปิดแรงดันนะคะ เท่าเดิม อ่ะ เปิด แล้วมันจะตกมาหน่อยนะคะ เริ่มออกไปที่
โอ้ขึ้นไวมากเลย
อ่า
เดี๋ยวนะ
ขึ้นมาเท่าเดิมแล้ว เดี๋ยวลองปิดปั๊มอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ เป็นฟองอากาศขึ้น น้ำไหล กลับมาที่ถังนะคะ วนกลับมาที่ถัง แอม เจ็ดจุดสาม เท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราเปิดปั๊มนะคะ แรงดันจะตกไปนิดนึง ไม่มีน้ำเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เปิดปั๊มนะน้ำค่อยๆไปที่ปั๊มนะคะ เจ็ดจุดสองค่ะ หกจุดเจ็ดค่ะ โอเค ปิดไฟ